เริ่มตัด ว้าว
ตัดบ่ ตัดซื่อนี่บ่ จ้ำๆ บ่
ตัดเลย ตัดมา มาแค่นี้ก่อน
สีบ่คือกัน
คิดว่าน่าจะสุก
สุกเลย
ซิม ซิมบ่ หวานบ่
หวาน
หวานแล้ว งั้นเราจะเอาไปใส่บาตร จะเอาไปใส่บาตรคุณผู้ชม ไซมัสคัส โอเค เดี๋ยวไป <laughs> เราจะดูอีก อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ตัดอีกรอบ เอาไว้แจก ไอ้พวกนี้ใหญ่ค่ะคุณผู้ชม เด็ดชิม เด็ดชิมจนเหลือแค่นี้ แล้วดู ดู ดู นี่ หมด ชิมแล้วชิมอีก ชิมจนหมด หมด คาพวง พวงยังคาอยู่เลย อันนี้ก็คือกัน ที่เห็นจั่งซี้คือ ชิมหมด <laughs> เป็นหน่วยเป็นหน่วยมากก็เด็ดเด็ดเด็ด เหลือแต่พวกที่เขาห่อไว้แค่นั้น ห่อ หวานบ่ ไซมัสคัส ไซมัสคัส พวงสองพวงเนี่ย มันเกิดทีหลังหมู่ มันก็จะติดส้มอยู่ คันหวานจัด ถ้าหวานค่ะ แล้วพวกนี้เกิดก่อนหมู่เลย เหลือนิดเดียว เด็ดจิ้ม เด็ดจิ้ม แล้วพวงนี้ใหญ่ที่สุดนะ แต่ว่าเห็นหัก หวาน ฉ่ำ สภาพต้นก็ประมาณนี้เนาะ คือแบบ เดี๋ยวจะได้เอาตะกร้าออกค่ะ เพราะถ้าต้นใหญ่มันก็จะบาดฮากของต้น